อ่า
ครับผม ที่ที่ผ่านมาที่ประทับใจนะครับที่ผมไปเสนอลูกค้าก็ มีโรคเกาต์ ที่บอกว่า ช่วงแรกก็ไม่มั่นใจเพราะว่า ทานทานไปก็มีแต่คนปวดปวด แต่ทีนี้พอเราเรียนรู้เพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึง ผลปรากฏว่าบางคนโรคเกาต์จะปวดสามวันห้าวันหรือ สูงสุดเดือนหนึ่ง ทีนี้เราบอกคนป่วยว่าให้รับประทานยาแก้ปวดหรือฉีดยาแก้ปวดควบคู่ด้วยนะครับ ผลปรากฏว่าทานโดกุดามิควบคู่กับใช้ยาแก้ปวดควบคู่กันไปด้วยผลปรากฏว่าโรคเกาต์ หลังจากที่ ทานของเราไป แล้วไปรับการรักษาจากหมอกรดยูริกที่มันเกินมาตรฐานลดลง สองเดือนกรดยูริกลดลงหมอว่ามันลดลงได้ยังไงเพราะว่า เราก็รักษาคุณมานานแล้วแต่กรดยูริกไม่เคยลดลงเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ประมาณสองเดือนคนที่ป่วยเป็นโรคเกาต์ก็กลับมา มีชีวิตเดินได้แบบสบายแบบไม่ต้องใช้ไม้เท้าเดิน แล้ว แล้วเขายังกลับไปแบบว่า ดื่มดื่มได้ แล้วไม่มีอาการปวดกินผักกินผักสีเขียวกินของแสลงที่เกี่ยวกับโรคเกาต์ได้
กินไก่ได้อ่า
กินไก่ได้ กินหน่อไม้ได้นะครับ
แล้วพี่เขาก็ early มาใช่ไหมคะเป็นทหาร
ครับ
อ่าตอนนี้อยากกลับไปเป็นทหารอีกรอบหนึ่งอ่า early มาเพราะว่าโรคเกาต์รุนแรงมากเดินไม่ได้
ครับเขาเป็น ครับ เป็นโรคเกาต์ตั้งแต่อายุสามสิบสี่ปีจนห้าสิบห้าปีนะครับโรคเกาต์ที่สระบุรี early ออกได้สองปีแล้ว พอทานโดกุไปสองสองขวด อยากกลับมารับราชการอีกเพราะว่ายังหนุ่มอยู่นะครับ ครับตอนนี้ ก็ทานโดกุเรื่อยๆแล้วก็ก็ก็ดื่มได้ด้วย <laughs> แกก็ดีใจมากที่โรคเกาต์หายแล้วก็
ชีวิตกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมจากรักษากับหมอมาสิบกว่าปีก็ไม่หายโรคเกาต์นะคะมีแต่เริ่มพิการเดินไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นคนไข้ที่เราไปดูแล้วดีใจมากนะคะแล้วก็อีกคนนึงจำได้ไหมที่เขาเป็นโรคเกาต์แล้วเราเอาผลิตภัณฑ์ไปส่งรอบสองแล้วเขาบอกว่าเขามีหลานเป็นโรคเอดส์
ครับ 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 โรคเอดส์ครับ
เป็นโรคเอดส์
จำได้ครับ
ระยะสุดท้ายนอนรอละค่า
ครับ
ซี ดี โฟร์ แค่
ยี่สิบยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ครับยี่สิบสอง
อ่าไม่รับยาต้านกับหมอแล้วมานอนรอที่บ้าน
ครับ
พอเราไปเจอก็เลยไป ถามเขาว่ารักษาได้ไหมเราบอกว่าได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น แล้วเราก็เลยไปแนะนำแม่เขาไปคุยกับแม่แล้วก็คุยกับน้องตัวคนไข้บอกว่า ตัวเนี้ยอันดับแรกคือพอทานแล้ว ซี ดี โฟร์ ขึ้นแน่นอนไปตรวจเลยคุณหมอก็จะบอกว่าดีขึ้นเพราะว่า
ครับ
ซี ดี โฟร์ ขึ้นภูมิคุ้มกันดีขึ้น
ครับ
ก็คุยอยู่นานพอสมควรค่ะแล้วก็การันตีให้เขาว่าเราช่วยได้พอเขาทานไปหมดแค่ขวดเดียวพอไปตรวจ ซี ดี โฟร์ ขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะแต่คนไข้แข็งแรงมากวันแรกที่เขาเดินไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่าอ้าวยังมาไหวเหรอเขาคิดว่าคนไข้จะไปแล้วตั้งแต่ตอนที่
อืม ครับ คิดว่าตายแล้ว
ซีดี โฟร์ แค่ยี่สิบกว่าส่งกลับมาบ้านนะคะ
ครับ
ก็หลังจากนั้นเขาทานตลอดค่ะเดี๋ยวนี้ ผ่านไปสองเดือนไปเจอหน้าเขาครั้งหลังจำไม่ได้เลยว่าเขาเป็นใครได้ถามว่าเอ๊ะทำไมคุ้นหน้าน้องจังเลยพอเห็นแม่เขาถึงจำได้ว่าน้องคนนี้แหละคือคนไข้ของเราที่เราดูแลเขานะคะตอนนี้ใครไปเจอก็ไม่รู้เลยว่าน้องคนนี้เป็นโรคเอดส์นะคะจากที่วันที่ไปเจอวันแรกเขานอนแล้วก็เหมือน
โรคเอดส์ แข็งแรงมาก ครับ
ปล่อยตัวแล้วนะคะ
ครับ
มดก็เริ่มมาไต่ตามตัวแม่เขาก็ร้องไห้คุยกับเราก็ร้องไห้ไปนะคะพอลูกตอนนี้แม่ดีใจมากขับรถพาแม่เที่ยวได้รอบเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความประทับใจในลูกค้าที่เราไปเจอมานะคะ
ครับ
ก็ทำให้คนที่สิ้นหวังแล้ว เป็นโรคที่คิดว่าไม่มีทางรักษาแต่เขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะคะก็ทำให้พวกเรามีความภูมิใจ
อ่า อีกอีกสักสองโรคเอ่ออีกโรคหนึ่ง โรคนี้ก็ ไม่ใช่โรคร้ายแรงอะไรครับ มีบุตรยากครับแต่งงานกันมาสามถึงห้าปีไม่มีบุตรนะครับทานโดกุดามิของเราไปแค่ สองขวดครับ ตั้งครรภ์นะครับผมเราสอบถามไปสอบถามมาก็ก็เลยรู้ว่าที่สาเหตุที่เขาไม่ตั้งครรภ์ก็คือเขามีปัญหาเรื่องโลหิตจางหรือโรคไทรอยด์นะครับเคสของผมนี่ มีบุตรประมาณ มีมีสามสี่คนที่ที่ผมได้แนะนำผลิตภัณฑ์โดกุดามินะครับเพราะว่าทานแล้วมันจะไปปรับสมดุลของร่างกาย แล้วก็ ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็อาจจะตั้งครรภ์ได้ง่ายนะครับผลปรากฏว่าได้ผลครับล่าสุดนี่อีกคนหนึ่ง จะคลอดเดือนสิงหาครับผม นี่เคสที่มีบุตรยากนะครับ แล้วอีกเคสหนึ่งก็ โรคกระดูกทับเส้นคนเป็นมากนะครับกระดูกทับเส้นหรือ กระดูก
สันหลังเสื่อม
สันหลังเสื่อม
ทับเส้นประสาท
ที่ ลุกก็โอยนั่งก็โอยจากบั้นเอวลงมาหาขานะครับพอรับประทานโดกุดามิของเราไปช่วงแรกก็จะปวดเหมือนโรคเกาต์เหมือนกันผมก็จะแนะนำบอกว่า ทานยาแก้ปวดควบคู่หรือฉีดยาแก้ปวดด้วยนะ มันอาจจะปวดประมาณสิบวันสูงสุดไม่เกินสิบห้าวันอย่างเงี้ย มีรายหนึ่งก็เพิ่งรับประทานไปก่อนสงกรานต์ปุ๊บพอหลังสงกรานต์มา อาการปวดหายไปเลยครับ แล้วกลับมาสั่งอีกสองขวดนะครับเนี่ยสงกรานต์เมื่อวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ นะครับพอแล้วก็จะมีการบอกต่อญาติพี่น้อง ว่าเออมันดีจริงๆเป็นเชื้อราที่เท้าก็หายปวด ปวดโรคกระดูกทับเส้นก็หาย ขวดเดียวมันได้หลายโรค ส่วนมากที่ไปหาลูกค้าก็บอกว่าโม้นะครับ ไอ้ผลิตภัณฑ์อะไรทำไมมันรักษาได้หลายหลายอย่าง ผมก็จะมีวิธีการแนะนำลูกค้าว่าเออมันไปสร้างสมดุลของร่างกายมันไป ทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายฟื้นฟื้นฟื้นตัวไปซ่อมเซไปซ่อมแซมนะครับ นี่ครับผมผมจะประทับใจสินค้ามากนอนไม่หลับครับทำโดกุใหม่ๆนอนไม่หลับ เพราะว่าสินค้าแบบใครกินก็ดีหมด ครับ อีกอีกเคสหนึ่ง <laughs> จำได้ในที่จังหวัดเลยที่จังหวัดเลยนะ ตาคนหนึ่ง เอ่อท้องอืดท้องอืดแล้วก็ เป็นต่อมลูกหมากโตอ่าหมอบอกว่าต้องผ่า พอดีผมกับแฟนไปไปเจอที่จังหวัดเลยนะครับ ให้รับประทานลองดูสักสามวันห้าวันตาลองทานดูซิ ว่าผลิตภัณฑ์เราอ่ะ มันดีไหมผมกล้ารับรองเลยว่าถ้าไม่เห็นผลนี่คืนเงินไอ้ปัสสาวะที่ อ่าไม่ค่อยออก
ต่อมลูกหมากโตจะทำให้ปัสสาวะเขาออกยากปัสสาวะลำบากอ่า
อ่า ใช่ ใช่ทีนี้พอทานของเราแล้วมันจะทำให้ปัสสาวะคล่องขึ้นตาลองทานดูอีกสามวันห้าวันผมจะโทรมาหา พอหลังจากเราปิดลูกค้าเสร็จปุ๊บตาลองรับประทานดู ห้าวันผมโทรไปตามนัดหมายนะครับว่าเออถ้าไม่มีดีจริงผมก็จะคืนเงินนะครับผลปรากฏว่า ตา ท้องไม่อืดท้องคือย่อยง่ายขับถ่ายง่ายแล้วที่ที่เรารับรองเขาไว้ว่าทำให้ปัสสาวะคล่องผลปรากฏว่า ปัสสาวะคล่องขึ้นจริงๆและแกและตาก็ประทับใจพอตาประทับใจก็หลานก็ปิดการขายกับหลานนะครับหลานก็ประทับใจ วันนั้นรู้สึกว่าปิดการขายไปสามชุดสำหรับ บ้านบ้านตาที่จังหวัดเลยนะฮะ
ก็ถ้าเป็นคนป่วยที่เป็นผู้สูงอายุนะคะหรือเขาไม่ป่วยโดยสภาพร่างกายเขาก็จะเสื่อมตามวัยอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ถ้ามีโดกุเข้าไปแล้วก็จะบอกเขาว่าตัวเนี้ยเหมือนปุ๋ยใส่คนนะคะคุณทานโดกุแล้วก็เหมือนใส่ปุ๋ยต้นไม้ คนก็เหมือนกันเสื่อมทุกเสื่อมทุกวันนะคะระบบย่อยอาหารไม่ดีท้องอืดพอได้ทานโดกุปุ๊บระบบการย่อยดีขับถ่ายดี
ครับ
คนแก่ก็จะรู้สึกดีขึ้นค่ะอันนี้คือคือเป็นลูกค้าที่ง่ายมากสำหรับตัวเรานะคะกล้าการันตีเลยว่าดีภายใน
ครับ
หนึ่งถึงสอง วันถ้าเรื่องของ คนแก่ที่มีปัญหาเรื่องท้องอืดอาหารไม่ย่อยนะคะแล้วจำได้ไหมอีกคนหนึ่งที่เราเจอแล้วแบบดีใจมาก
ครับ
ลูกค้าผู้ชายที่อายุสามสิบปีเพิ่งมีลูกได้ขวบเดียว
ครับ
แล้วเป็นเนื้องอกในสมองนะคะ
อ่าอ่าเนื้องอกสมอง
ก็คุณหมอไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่ามันอยู่จุดสำคัญไม่
ไม่สามารถ
ถ้าผ่าก็คือห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งคือเสียชีวิตสองคือพิการนะคะไม่ไม่มีโอกาสหายเลยค่ะในห้าสิบ ห้าสิบนะคะ
ครับ
ก็ให้กลับมาตัดสินใจอาการของเขาก็คือจะชักค่ะชักบ่อยๆอยากชักเมื่อไหร่ก็ชักนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกเครียดมากเพราะว่าลูกก็เพิ่งคลอดได้แค่ขวบเดียวนะคะแล้วก็ทำงานช่วยภรรยาไม่ได้ภรรยาก็ทำงานเลี้ยงครอบครัวคนเดียวนะคะก็ได้ทานโดกุดามิของเราหลังจากทานไปนะคะอันดับแรกที่เห็นก็คือเขาชัก ห่างออกไป อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งต่อไปก็สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งต่อไปเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งณปัจจุบันนี้คือเขาทานตลอดเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้ทานเป็นหยีชิงเฉานะคะ ก็ ไม่ชักเลยอย่างเก่งนานๆครั้งจะมีเหมือนเกร็งขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ชักค่ะนะคะคุณภาพชีวิตดีขึ้นจากเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดตอนนี้อารมณ์ดีวันแรกที่ไปแนะนำนะคะเอาไปให้ภรรยาเขา ลูกค้าคนป่วยนะคะไม่พูดกับเราเลยค่ะไม่ทักทายไม่สวัสดีเลยเพราะเขารู้สึกหงุดหงิดกับโรคแล้ว
อืม
โรคกับเขาเป็นด้วย พอตอนนี้เห็นแค่รถไปจอดนะคะเขานั่งยิ้มรอเลยนะคะ
นั่งยิ้มรอเลยครับ
นั่งสวัสดีหาน้ำหาท่ามาให้คือดีใจมากนะคะก็ทำให้เรา รู้สึกดีใจมากแล้วก็มีความสุขมากนะคะ เพราะว่าเขายังเป็นวัยทำงานอยู่ แล้วทำให้ชีวิตเขากลับมาครอบครัวเขามีความสุขนะคะ ตอนนี้ก็เขาทานกับเรามาเกือบจะปีหนึ่งแล้วค่ะ ก็เคยคุยกับเขาอยู่นะคะว่าอยากให้ไปอัลตราซาวด์อีกสักรอบหนึ่งดูว่าก้อนเล็กลงไหม แต่อาการทั่วๆไปก็คือเขาไม่ชักแล้วเขาดีขึ้นแล้วทำทุกอย่างได้ปกตินะคะ อันนี้คือ ความประทับใจของเราที่เราอยู่กับโดกุดามิ
ประทับใจ ดีใจ ดีใจที่เรา
หลายๆโรคที่เราช่วยไม่ได้ แต่เราทำไมโดกุช่วยเขาได้ ก็เลยทำให้เรามีความมั่นใจนะคะ ที่จะไปแนะนำลูกค้าคนอื่นๆต่อไปค่ะ
และอีกอีกอีกโรคหนึ่งที่เราไปวัดไปวัดแล้วไปเจอหลวงตานะครับเราไปเจอหลวงตาเป็นเบาหวานแล้วก็ต่อมลูกหมากโต เรา ก็เลยแบบว่าทำบุญถวายพระ เดือนละขวดมาห้าปีแล้วครับที่ถวายให้พระฉันนะครับผลปรากฏว่า หลวงตาที่วัดไม่ได้ทานรับประทานยาเบาหวานเลยครับไม่ไม่ได้ฉันยาเบาหวานเลย นะครับแล้วก็ต่อมลูกหมากโตแทนที่จะได้ผ่าก็ไม่ได้ผ่า
แต่ก่อนท่านได้ใส่สายสวนปัสสาวะ
ครับถ้าได้ใส่ปัสสาวะ
หิ้วถุงสวนปัสสาวะเดี๋ยวนี้ก็ถอดถุงออกแล้วค่ะ ปัสสาวะได้เองนะคะ
ครับ ครับร่างกายแข็งแรงมากเราดีใจก็ได้บอกคนได้บอกบุญได้ทำบุญนะครับ ดีใจครับที่สำคัญก็คือว่าสุขภาพถ้าสุขภาพไม่ดี ก็ หาเงินไม่ได้ไม่มีรายได้นะครับถ้าสุขภาพดีแล้วเราบอกต่อต่อต่อกันไปแล้วก็เดี๋ยวเงินทองก็จะมาเองแล้วเราก็จะได้บุญด้วยหรือบางครั้งนะครับ บางครั้งไม่มี
มองกล้อง
ลูกลูกลูกค้าไม่มีตังค์หรือมีตังค์ไม่พอ ก็ยังให้รับประทานฟรีเพราะว่าสงสาร
ถ้าเรามองมองแล้วว่าเป็นโรคที่
หรือ โรคที่มันหาย
เราจะช่วยเขาได้นะคะ
ครับ
ถ้าเขาซื้อขวดแรกแล้วขวดต่อไปไม่มีตังค์เราก็ยินดีที่จะให้เขาอีกนะคะเพื่อให้เขา
ยินดีที่จะให้เขาฟรีให้กินฟรี
ดีขึ้นก็ขอบคุณโดกุนาบินะคะสำหรับศูนย์อุดรตอนนี้ก็น่าจะมีน้องโดกุเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเกิดเกือบทุกเดือนเลยค่ะน้องโดกุของเรานะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยัง